สวัสดีครับน้องๆทุกคน พี่ชื่อไดโน มาจากไดโนแลนด์ เอ๊ะ เสียงร้องไห้จากที่ไหนกันนะ ทำไมมานั่งร้องไห้คนเดียวตรงนี้ล่ะ
หนูนี่โดนเพื่อนแกล้งค่ะ
เฮ้ย แว่นทำไรอะ
เราทำการบ้านอยู่ ปีโป้มีอะไรหรอ
เฮ้ย เอามาลอกหน่อยดิ
ปีโป้ก็ไปทำเองสิ จะมาลอกเราทำไม
ลอกแค่นี้ไม่ได้หรือไง ทำไมต้องห่วงด้วย
ปล่อยนะปีโป้ เดี๋ยวหนังสือขาด
เห็นไหม ขาดแล้ว ให้ลอกแต่แรกก็จบละ
ฮะ เมืองนี้ยังมีคนกลั่นแกล้งกันอีกเหรอ น้องๆรู้ไหมครับว่าการกลั่นแกล้งคืออะไร การกลั่นแกล้งหรือการรังแกเป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ รู้สึกกลัวและรู้สึกไม่ปลอดภัย คนที่แกล้งจะมีอำนาจเหนือกว่า เช่น ตัวโตกว่าหรือมีเพื่อนเยอะกว่า ซึ่งคนที่เป็นเป้าหมายของการโดนแกล้ง ก็มักจะเป็นคนที่มีลักษณะแตกต่างจากเพื่อนคนอื่นๆ การกลั่นแกล้งนี่ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ทั้งการแกล้งกันต่อหน้า เช่นการรังแกทางร่างกาย ตบตี ชกต่อย ขโมยของ แล้วก็ทางคำพูดก็พวกการด่าทอกัน ล้อเลียนจุดอ่อน ล้อชื่อพ่อแม่ หรือจะเป็นการกลั่นแกล้งแบบไม่เปิดเผย เช่นการทำท่าทางรังเกียจหรือไม่คบเพื่อนบางคน ตัดออกจากกลุ่ม และที่สำคัญสุดๆ ในสมัยเทคโนโลยีแบบนี้แล้ว การรังแกกันผ่านสื่อโซเชียลก็มีมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ต่อคนอื่นในทางที่ไม่ดี ทำให้คนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือข่มขู่ผู้อื่น นอกจากนี้หนูนิดเคยโดนแกล้งอะไรอีกไหมครับ
ปีปีโป้เขาชอบล้อหนู
โอ้โห นี่มันเป็นการ verbal bullying กันชัดๆเลยนี่ verbal bullying ก็คือการใช้คำพูดมาทำร้ายกันนั่นเอง ไม่ว่าจะด่าล้อเลียนต่างๆ ก็ถือเป็นการรังแกคนอื่น น้องๆรู้ไหมว่าการที่ไม่เข้าไปช่วย หรือว่าเผลอแกล้งใครไปโดยที่ไม่รู้ตัว ก็ทำให้คนอื่นเสียใจได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการแกล้งกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติ และเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ทั้งในโรงเรียนแล้วก็ที่อื่น
แล้วหนูควรทำไงดีคะ
หากน้องๆเห็นเหตุการณ์การกลั่นแกล้งเกิดขึ้น และไม่รู้จะเข้าไปช่วยยังไง ก็ให้น้องๆเลือกที่จะไปบอกคุณครู หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆแทนการเดินหนีไปเฉยๆจะดีกว่านะครับ ส่วนแนวทางอื่นๆที่เราสามารถทำเองได้ ก็คือการยอมรับในความแตกต่างของคน เพราะถ้าหากเราสามารถยอมรับ และเข้าใจในความต่างนี้ได้ ก็จะไม่เกิดปัญหาการล้อเลียนหรือกลั่นแกล้งเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกใช้คำพูดที่คิดถึงจิตใจของผู้ฟังและคิดก่อนพูดให้มากขึ้น เพื่อช่วยลดการทำร้ายจิตใจผู้อื่นจากคำพูดของเรานั่นเอง และสุดท้ายก็คือการเสริมสร้างให้มีความเข้าใจและเห็นใจผู้อื่น เมื่อเรามีความเข้าใจในความรู้สึกและอารมณ์ของผู้อื่นเมื่อเจอเหตุการณ์หรือการโดนกลั่นแกล้งและเข้าไปช่วยเหลือ หรือเป็นฝ่ายที่ไม่กลั่นแกล้งเขาเอง ก็จะทำให้ปัญหาการกลั่นแกล้งลดลงนั่นเอง เอาละ วันนี้เราได้ทำความรู้จักกับการกลั่นแกล้งกันพอสมควรแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้น้องๆ ได้เข้าใจถึงความรู้สึกทั้งของคนที่ถูกแกล้งแล้วก็โดนแกล้ง จากบทสัมภาษณ์ต่อไปนี้ครับ
รู้ค่ะ เพราะตอนเด็กก็เคยโดนแกล้งอยู่บ่อยๆ
รู้ครับ เพราะตอนเด็ก ๆ เคยเป็นคนที่แกล้งคนอื่นเหมือนกันครับ
รู้สึกไม่ดีและแปลกแยกค่ะ เพราะเพื่อนชอบเอาลักษณะภายนอกของเรามาล้อ เช่นรูปร่าง สีผิว เลยทำให้ทุกวันนี้ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ค่ะ
ตอนทำก็ไม่ได้คิดอะไรอะครับ เห็นว่าเพื่อนหลายคนดูชอบใจ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่เรื่องผิด แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำกับใคร และเรื่องพวกนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเอามาล้อเลียน เพราะว่าทุกคนก็มีความแตกต่างและสวยงามในตัวเองอยู่แล้ว ตอนนั้นคงอยากได้การยอมรับจากเพื่อนมั้งครับ เพราะเวลาที่ผมแกล้งใคร เพื่อนคนอื่นก็สนใจและอยากเป็นเพื่อนกับผม แต่บางคนก็ดูกลัวนะ ผมเลยคิดว่าการแกล้งคนอื่นก็ดูเจ๋งดี
ตอนนั้นเราเป็นคนที่ขี้อายและเก็บตัว ไม่อยากมีปากเสียงกับใคร ทุกคนเลยคิดว่าเราไม่เป็นไรเลยชอบแกล้งเราค่ะ
อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยครับ มันไม่มีใครรู้สึกดีกับเหตุการณ์นี้ ตัวคนที่แกล้งก็รู้สึกไม่ดี หรือกลายเป็นผู้ใหญ่ที่นิสัยไม่ดีในอนาคต และผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับคนที่ชอบแกล้งคนอื่นหรอกครับ ส่วนคนที่โดนแกล้งเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย ลองมองกลับกันสิครับ คงไม่มีใครอยากโดนแกล้งเช่นกัน
ก็เข้าใจได้ว่าคนที่แกล้งคนอื่นก็คงสนุกและมีเพื่อนเยอะ อยากให้ได้เข้าใจความรู้สึกของคนที่โดนแกล้งด้วยเหมือนกันค่ะว่า เขาไม่ได้สนุกด้วย ไม่ว่าจะแกล้งด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เช่น การล้อเลียนเรื่องรูปลักษณ์หรือความแตกต่างของแต่ละคนก็ไม่ควรค่ะ ส่วนตัวคนที่โดนแกล้งและคนที่พบเห็นก็อย่าเพิกเฉยต่อการกลั่นแกล้งนั้นเลยค่ะ เพื่อช่วยหยุดปัญหาการกลั่นแกล้งให้หมดไป